ในการทำช่อง YouTube ของช่างกิจที่เปิดสร้างรายได้มาทั้งหมด ห้า เดือนนะเพื่อนๆ ช่างกิจมีรายได้จาก YouTube ประมาณ สี่ การคำนวณของเงินของ YouTube เนี่ยเขาจะคำนวณยังไง เอาง่ายๆเลย คือเพื่อนๆดูยอดวิวของเขาก็ได้นะ ช่างกิจจะมาบอก เคล็ดลับในการทำช่อง YouTube ให้ประสบความสำเร็จนะเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะมาเปิดประสบการณ์การทำช่อง YouTube ของช่องช่างกิจนะ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่แล้ว หมื่นสามพัน จะ หมื่นสี่พัน คนแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะบอกว่าในการทำ YouTube นี่มันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญทำ YouTube แล้วได้อะไรนะ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะมาเปิดเผยรายได้ แล้วก็จะมาบอกเคล็ดลับการทำ YouTube ให้ประสบความสำเร็จ หรือว่าให้ผ่านกฎของทาง YouTube เพื่อที่จะเปิดสามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะบอกว่ามีวิธีมีขั้นตอนมีเคล็ดลับยังไงสำหรับการสร้างรายได้นะครับ ก่อนอื่นเลยช่างกิจต้องบอกว่าช่องของช่างกิจ ทำ YouTube มานะเพื่อนๆประมาณร่วมๆนะแบบจริงจังเลยนะ ประมาณหนึ่งปีเต็มนะเพื่อน แบบจริงจังเลยนะประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งปีเต็มนะครับ แต่ช่างกิจสามารถเปิดสร้างรายได้ ได้ประมาณ ห้า เดือนนะเพื่อนๆย้อนกลับไป ห้า เดือน ช่างกิจเพิ่งได้เงินจากการทำ YouTube นะ แล้วได้เท่าไหร่นั้นเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะมาบอกว่าการทำ YouTube ได้เงินเยอะหรือเงินน้อยแล้วช่างกิจได้เท่าไหร่ทุกวันนี้นะรวมยอดแล้วช่างกิจได้เท่าไหร่ในการเปิดสร้างรายได้มาทั้งหมด ห้า เดือน รวมยอดแล้วช่างกิจจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้จะเปิดให้ดูกันแล้วก็จะบอกด้วยว่าการคิดง่ายๆของการได้เงินจาก YouTube เนี่ยเราสามารถไปคำนวณกับช่องที่เขาดังๆได้ดูยอดวิวเขาแล้วสามารถกดเครื่องคิดเลขแล้วจะเห็นยอดเงินที่เขาได้ตั้งแต่เขาเริ่มทำมาเลยนะเพื่อนอ่าเดี๋ยวช่างกิจจะบอกแต่ก่อนช่างกิจก็เคยสงสัยว่าเขาทำ YouTube เขาจะได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะบอกให้หมดเลยว่ามีเคล็ดลับมีวิธีและก็มีเงินอะไรที่เราจะได้จาก YouTube บ้างนะครับในการทำช่อง YouTube นั้นนะเพื่อนๆกฎของทาง YouTube เขานั่นก็คือต้องมีคนติดตามอย่างน้อย หนึ่งพัน คน แล้วก็มีชั่วโมงการรับชมอย่างน้อย สี่พัน ชั่วโมงนะ ตัวนี้เราถึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้ จาก YouTube ได้นะครับ ตัวนี้ต้องผ่านกฎข้อแรกก่อน ตัวนี้ ตอนนี้ถ้าพูดถึงในช่องช่างกิจ ช่างกิจก็ยังไม่ได้ถือว่าช่องของผมประสบความสำเร็จนั้นเพื่อน แต่ช่องของผม สามารถผ่านกฎของทาง YouTube ได้เบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเปิดสร้างรายได้มาทั้งหมด ห้า เดือนแล้ว แต่ที่เหลือจากนี้ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วว่าเราจะนำเสนออะไรให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วเราจะทำคลิป เราจะทำช่องไปในแนวทางไหนนะครับ อันนั้นก็คือหลังจากนี้ไปคือความสามารถของเราคือความคิดของเราเต็มที่เลยนะเพื่อนที่จะอยู่กับ YouTube ได้ตลอดนะ เราต้องมีความคิดพัฒนาเป็นของเราเองนะครับเพื่อนๆอ่า ช่างกิจจะมาบอก ในการทำช่อง YouTube ของช่างกิจที่เปิดสร้างรายได้มาทั้งหมด ห้า เดือนนะเพื่อนๆตัวนี้นะ ห้า เดือนช่างกิจมีรายได้จาก YouTube ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะเพื่อนๆเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะช่างกิจเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ประมาณ ห้า เดือนช่างกิจมีรายได้จาก YouTube ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับตัวนี้เป็นรายได้ที่ได้จากการโฆษณาผ่านทาง YouTube อย่างเดียวนะไม่ใช่มีสปอนเซอร์นู่นนี่นั่นไม่มีนะครับตัวนี้เป็นเงินที่ได้จาก Google AdSense หรือว่าเงินที่ได้จาก YouTube โดยตรงที่เขาโอนเข้าบัญชีให้เราแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งหมด ห้า เดือนที่ช่างกิจผ่านกฎของ YouTube และสร้างรายได้มาเนี่ยรวมเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับเพื่อนถือว่าเยอะไหมสำหรับช่างกิจแล้วถือว่าเป็นอะไรที่เยอะเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดไม่คาดหวังเลยนะเพื่อนคือมันเป็น เงินที่อยู่ในอากาศเงินที่เราทำคลิปแล้วก็ได้เงินมานะไอ้นี่ถ้าช่างกิจพูด ไปเพื่อนๆก็อาจจะบอกว่าไม่ก็ไม่ตื่นเต้นอะไรแต่ถ้ามาทำเองนะเพื่อนเพื่อนๆจะรู้ว่ามันมีค่ามากนะเพื่อนสำหรับเงิน ที่ได้จาก YouTube นะตัวนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ของเรา ขึ้นอยู่กับคนติดตามของเราด้วยนะครับว่าเขาจะดูคลิปเราเราคลิปเราจะมีประโยชน์หรือเปล่าให้คนดูนะไอ้นี่ เราถึงจะได้เงินนะช่างกิจก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้ช่างกิจนะตั้งแต่เริ่มทำแรกๆถ้าใครติดตามช่องช่างกิจตอนเริ่มทำแรกๆก็จะรู้ว่าการพัฒนาการพัฒนาการของช่างกิจจนมาถึงปัจจุบันจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นก็คงจะรู้นะเพื่อนๆคลิปแรกๆช่างกิจก็ทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ แบบอะไรมากมายแต่ก็ผลตอบรับมาก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์นู่นนี่นั่นช่างกิจก็เอาคอมเมนต์นั้นมาปรับปรุงแก้ไขนะเพื่อนจนมาถึงปัจจุบันนี้ได้นะเพื่อนๆก็มีการติดตามเพิ่มมากขึ้นจากที่ไม่มีคนติดตามเลยตอนนี้ก็มีคนติดตาม หนึ่งหมื่น กว่าคนนะครับแต่ช่างกิจยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นหลังจากนี้ช่างกิจก็ต้องดำเนินทิศทางของช่องต่อไปนะว่าจะ ไปในทิศทางไหนนะจะนำเสนอข่าวสารหรือข้อมูลอะไรให้เพื่อนๆต่อไปนะครับก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะว่าช่างกิจจะ เป็นยังไงต่อไปนะเพื่อนแต่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าได้เงินประมาณนี้นะครับทั้งหมดห้าเดือนก็จะได้อยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับแต่ยังไม่มีสปอนเซอร์นะเดี๋ยวต้องรอดูปีหน้าว่าจะมีสปอนเซอร์เข้าหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วก็มีตัวสปอนเซอร์ติดต่อมาอยู่ประมาณ สองถึงสาม เจ้านั้นช่างแต่ช่างกิจยังไม่รับนะครับเพราะว่าหนึ่งละคือความสามารถเรายังไม่ถึงขั้นที่จะรับสปอนเซอร์แล้วก็อุปกรณ์ของเราแล้วก็การนำเสนอของเรา คิดว่ายังไม่ควรที่จะรับสปอนเซอร์นะช่างกิจเลยปฏิเสธไปนะจริงๆแล้วมีคนติดต่อมาทั้งหมดสามบริษัทนะเพื่อนที่จะให้ช่างกิจทำคลิปให้นะแต่ช่างกิจยังไม่ตอบรับนะครับก็คือ ยังไม่พร้อมนั่นแหละก็ยังไม่ตอบรับเดี๋ยวรอดูปีหน้าว่าจะมีการ ติดต่อมาอีกไหมเดี๋ยวถ้ามีติดต่อมาก็อาจจะรับนะครับนี่คือช่องของช่างกิจนะ เดี๋ยวต่อไปช่างกิจจะบอกว่าในการคำนวณของเงินของ YouTube เนี่ยเขาจะคำนวณยังไง เอาง่ายๆเลย คือเพื่อนๆดูยอดวิวของเขาก็ได้นะ อ่าดูยอดวิวของเขาก็ได้เดี๋ยวช่างกิจจะตีให้ต่ำๆนะหนึ่งล้านวิวจะได้อย่างน้อย สองหมื่น ถึง สามหมื่น นะเพื่อนเอาแค่ สองหมื่น ก็ได้อ่า สองหมื่น ก็คือเป็นขั้นต่ำเพื่อนๆเข้าไปดูช่องไหนนะที่เขามีคนยอดวิวดูเยอะๆเข้าไปดู หลังช่องของเขาว่ายอดวิวรวมของเขาตั้งแต่เขาทำมานี่มีกี่ล้านวิวนะถ้าสมมติว่าเขามี หนึ่งพัน ล้านวิวเพื่อนๆก็เอา สองหมื่น คูณ หนึ่งพัน นั่นคือยอดเงินขั้นต่ำที่เขาจะได้ตั้งแต่ทำ YouTube มานะอันนี้เรื่องจริงนะเพื่อนก็คือถ้าเฉลี่ยจริงๆแล้วก็จะตกอยู่ที่หนึ่งล้านวิวก็เท่ากับประมาณ สามหมื่น อ่าก็เท่ากับประมาณ สามหมื่น บางช่องช่างเกียรติเห็นมียอดวิวดู หนึ่งพันหกร้อย ล้าน สองพัน ล้านวิวอย่างนี้ก็ลองเอาตัดตัวเลขศูนย์ออกก็เอา สองหมื่น ขั้นต่ำไปคูณกับ หนึ่งพัน หรือว่า สองพัน ที่แทนค่าด้วยหนึ่งล้านวิวเอ้ย หนึ่งพัน ล้านวิวของเขาก็จะรู้ตัวเลขของเงินที่เขาได้นะเพื่อนตัวนี้มันเป็นอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อนะเพื่อนที่เราทำคลิปแล้วมีคนมาดูแล้วได้ตังค์นะครับตัวนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะเพื่อนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้นะคอยดูให้คือการทำ YouTube เนี่ย ต้องบอกว่าที่สำคัญเลยคือเนื้อหาของเรานะเพื่อนๆอ่าคือเนื้อหาของเราที่ตรงกับคนดูที่เขาจะไม่กดข้ามโฆษณาของเรานะเขาจะดูโฆษณาของเราไปด้วยตัวนั้นเราก็จะได้เงินเยอะนะเพื่อนๆสำหรับการทำ YouTube นะ เดี๋ยววันนี้ ช่างกิจจะมาบอก เคล็ดลับในการทำช่อง YouTube ให้ประสบความสำเร็จนะเพื่อนๆคือช่างกิจเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนที่ทำและก็ประสบความสำเร็จและก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคือช่างกิจประสบความสำเร็จนี่คือผ่านกฎข้อแรกนะเพื่อน หนึ่งพัน คนแล้วก็ชั่วโมงการดู สี่พัน ชั่วโมงนะช่างกิจจะไม่บอกว่าประสบความสำเร็จคือร่ำรวยนะประสบความสำเร็จคือมีผ่านกฎของ YouTube แล้วสามารถเปิดสร้างรายได้นั่นคือการประสบความสำเร็จนะเพื่อนๆ จะมีเคล็ดลับอยู่นั่นก็คือหนึ่งเลย เราต้อง ทำคอนเทนต์ที่ชัดเจนนะเพื่อนๆอ่าชัดเจนยังไงก็คือ อย่างช่างกิจเนี่ย ไม่มีคนรู้จักช่างกิจเลย ไม่มีคนรู้จักช่างกิจเลยแต่เพื่อนๆที่มาติดตาม ช่างกิจเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องรถยามาฮ่าเรื่องรถยานยนต์เรื่องการซ่อมต่างๆเรื่องการรีวิวรถอันนี้คือคอนเทนต์คือจุดเด่นที่เพื่อนๆเข้ามาติดตามเรานะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะทำช่องที่เกี่ยวกับวัวเพื่อนๆก็ต้องเจาะจงเฉพาะวัวไปนะเพื่อนๆไอ้นั้นเพื่อนๆก็จะสามารถมีคนติดตามที่เขา สายนั้นอยู่แล้วเขาก็จะมาดูนะเพื่อนอย่างเช่นถ้าเราจะทำให้มีคนมาดูเราเนี่ย ช่างคิดว่ายากนะเพราะว่าหนึ่งละเราไม่มีชื่อเสียง อย่างถ้าเป็นตัวถ้าเป็นดารานั้นเพื่อนตัวนี้เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วเขามาเปิดช่อง YouTube แป๊บเดียวเขาก็ผ่านกฎเขาก็มีคนติดตามเยอะแล้วเพราะว่านั่นคือเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่เราถ้าจะไปทำให้คนมาดูเรา ช่างกิจคิดว่ายากมากนะเพื่อนๆเราต้องจับคอนเทนต์ให้จริงๆให้ได้นะอย่างเช่นเราจะทำคอนเทนต์กินเราก็ต้องทำกินอย่างเดียวนะเพื่อนดึงดูดในการกินเราไม่ต้องให้คนมาสนใจเราให้สนใจอาหารที่เราจะนำเสนออย่างที่ช่างกิจทำรถก็ให้คนสนใจรถคนไม่สนใจช่างกิจอยู่แล้วแล้วก็คนที่เลี้ยงวัวหรือว่าทำอะไรต่างๆให้ทำในสิ่งนั้นให้ ให้ชัดเจนที่สุดแล้วคนจะติดตามเองนะเพื่อนๆอันนี้คือ อ่าเคล็ดลับในการ ทำ YouTube นะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยในการทำ YouTube คือความสม่ำเสมอในการทำคลิปนะเพื่อนๆตัวนี้ก็สำคัญนะครับก็คืออาจจะลงอาทิตย์ละ สามถึงสี่คลิปตัวนี้เราก็ลงเท่านี้ไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ใช่ว่าเราจะลงเดือนหนึ่งสองคลิปอย่างเงี้ยคนก็จะไม่ติดตามนะตัวนี้มันก็จะเป็น ผลเสียกับเรานะเพื่อนถ้าเราสม่ำเสมอในการทำเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับอย่างที่มีหลายๆคนเขาบอกว่าเกมของ YouTube เป็นเกมของความสม่ำเสมอนะอันนี้จริงนะเพื่อนๆถ้าเราทำสม่ำเสมอรับรองว่าต้องผ่านกฎต้องมีรายได้อย่างแน่นอนสำหรับการทำ YouTube นะ สำหรับในปี สองพันยี่สิบสาม ปีหน้าหลายๆคนที่คิดว่าจะทันไหมจะทำ YouTube จะทำทันไหมช่างกิจตอบไปเลยว่าไม่มีวันสายนะเพื่อนๆเราลงมือทำถือว่าเราได้ทำแล้วนะถ้าเรายังไม่ทำคือเราไม่ได้ทำเราไม่มีโอกาสสำเร็จนะเพื่อนถ้าเราลงมือทำอย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะตัวนี้อยากให้ทุกคนตั้งใจนะเพื่อนๆก็คือ ทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ตั้งใจหาคอนเทนต์ที่ตรงที่สุดที่ดีที่สุดแล้วช่อง YouTube นั้นจะอยู่กับเราได้ตลอดนะเพื่อนๆอย่างช่างกิจทำเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยานยนต์ช่างกิจก็มาทำงานก็มีความผูกพันมีความรักในเรื่องของยานยนต์ช่างกิจก็ชอบก็นำเสนอให้เพื่อนๆอีกทางหนึ่งแล้วก็ทำงานอีกทางหนึ่งซ่อมก็ควบคู่กันไปตัวนี้ก็จะอยู่ด้วยกันกับ YouTube ไปได้เรื่อยๆนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขในการทำ YouTube นะเพื่อนๆก็มีเพื่อนๆมี เอฟ ซี มีหลายคนที่รู้จักช่างกิจที่ติดต่อสอบถามเรื่องโน่นนี่นั่นแล้วก็การซื้อรถต่างๆก็ทำให้มีคนรู้จักมากขึ้นนะนี่สิ่งที่ได้จาก YouTube นะครับนอกจากเรื่องเงินนะยังได้มิตรภาพได้ความรู้จักกับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาดูช่างกิจนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความอบอุ่นเป็นความแบบ พิเศษมากนะเพื่อนถ้าใครไม่ทำก็ไม่รู้นะเพื่อนๆอาจจะมองคิดว่าโอ้แค่ทำ YouTube จริงๆแล้ว พอเราทำมาสักพักหนึ่งมันจะเกิดความผูกพันนะเพื่อนๆมันจะเกิดความแบบ สนุกอะสนุกกับการทำคลิปสนุกกับคนดูสนุกกับคนที่มาคอมเมนต์กับเรานะตัวนี้ก็จะเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนสำหรับการทำ YouTube นะใครที่อยากทำช่างกิจบอกเลยว่าไม่มีวันสายนะครับเริ่มเลยวันนี้ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับเพียงแค่เรามีการสม่ำเสมอและก็มีความแน่วแน่ในการทำคลิปนะตัวนี้ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจเพื่อนๆที่ ทำ YouTube อยู่แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับยังไม่ผ่านกฎก็ให้ทำต่อไปนะเพื่อนพัฒนาตัวเองต่อไปก็จะประสบความสำเร็จนะถึง ช่างกิจแต่ก่อนยังไม่มีผู้ติดตามเลยทุกวันนี้มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น กว่าคนก็ถือว่าขอบคุณมากนะครับแล้วก็ดีใจมากทุกวันนี้ก็เหมือนกับ เรามีธุรกิจเล็กๆอันนึงที่เราต้องคอยดูแลไปด้วยนอกจากที่เราจะมาทำงานด้วยนะครับก็คือช่อง YouTube นั่นเองนะครับจริงๆแพลตฟอร์มออนไลน์มีหลายแพลตฟอร์มนะเพื่อนๆมีทั้ง YouTube มี Facebook มี TikTok แต่ของช่างกิจบอกเลยว่า TikTok กับ Facebook ไม่ได้เกิด <laughs> ช่างกิจเกิดได้แค่ในช่อง YouTube อย่างเดียวนะเพื่อนใครที่ดูคลิปนี้แล้วฝากช่วยไปติดตามช่องทางของ Facebook ของช่างกิจด้วยนะครับช่างกิจยามาฮ่าเดชอุดม Facebook Fanpage นะเพื่อนตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่สามร้อยกว่าคนนะเพื่อนถือว่าเป็นอะไรที่ยากมากนะครับสำหรับการทำแพลตฟอร์มออนไลน์นะแต่ก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินความตั้งใจของเรานะเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังเริ่มที่จะทำหรือว่าทำอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆต่อไปสักวันหนึ่งก็ต้องประสบความสำเร็จนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ